สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุง ทริปนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่จังหวัดอาคิตะและอิวาเตะ ซึ่งเป็น 2 จังหวัดที่น่าแวะแห่งภูมิภาคโทโฮกุ ได้ไปสัมผัสประสบการณ์อันล้ำค่า และเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นที่หาชมได้ยาก ได้ชิมอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อรสเลิศ ได้ไปเยือนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ได้นั่งรถไฟท้องถิ่นชมธรรมชาติสุดว้าวได้แวะทักทายน้องหมาอาคิตะสายพันธุ์เดียวกันกับฮาจิโกะสุนัขผู้ภักดี ได้ไปสถานที่จำลองเมืองโบราณสุดอลังการ และสถานที่อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นทริปที่น่าจดจำและประทับใจจนอยากให้เพื่อนๆได้มาตามรอยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมต่อในคลิปได้เลยนะคะ ถ้ามาเยือนจังหวัดอาคิตะแล้วไม่แวะเนบุรินากาชิกัง ก็อาจจะมาไม่ถึงนะคะ เพราะที่นี่คือศูนย์มรดกศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดอาคิตะ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเทศกาลคันโต ซึ่งเป็นงานสำคัญประจำจังหวัดเลยค่ะ โดยเทศกาลนี้ต้องใช้เทคนิคในการถือโคมไฟด้วยส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ามือหน้าผาก เอว เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีโคมไฟที่พิมพ์ลายสัญลักษณ์วางเรียงรายเต็มกำแพง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละย่านที่อยู่ภายในเมือง รวมถึงมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นด้วยนะคะ ภายในศูนย์นอกจากจะมีโคมไฟที่ใช้งานในเทศกาลคันโตโชว์แล้ว ยังให้ผู้สนใจได้ลองถือโคมไฟเพื่อทดสอบความแข็งแรงและทักษะในการทรงตัวได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งโคมไฟมีหลากหลายขนาดมากๆเลย ตั้งแต่ใหญ่สุด 50 กิโลกรัม 30 กิโลกรัม 15 กิโลกรัม และ 5 กิโลกรัมที่ให้ผู้ที่อยากสร้างประสบการณ์มาได้ลองถือกันค่ะ โดยตัวโคมไฟเปรียบเทียบเหมือนกับรวงข้าว และด้านในโคมไฟจะมีเทียนอยู่ ซึ่งเป็นความท้าทายของผู้ที่ถือโคมไฟในเทศกาลแห่งนี้ ที่จะต้องพยายามไม่ให้เทียนดับค่ะ เพราะถ้าเทียนดับก็มีความเชื่อที่ว่าจะทำให้ไม่สามารถเก็บผลผลิตการเกษตรในปีนั้นๆได้ โดยเทศกาลนี้จะมีการแข่งขันกัน โดยยืนนิ่งๆในวงกลม เป็นระยะเวลา 30 วินาที โดยจุดที่ยากที่สุดก็คือการใช้เอวยกโคมไฟค่ะ โดยผู้เล่นจะต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างน้อย 5 ปีเลยทีเดียว เซนชูเท อิยาทากะ ร้านอาหารฝรั่งเศสที่ตั้งอยู่ติดกับสวนสวยสไตล์ญี่ปุ่น โดยเชฟได้ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นของอากิตะตามฤดูกาลนำมารังสรรค์เป็นเมนูสุดหรูหราสำหรับมื้อพิเศษกับคนพิเศษ มัตสึชิตะอาคิตะไมโกะ Theater คือสถานที่ที่จะทำให้เราได้พบกับไมโกะผู้ที่เป็นตัวแทนแห่งสาวงามจากอาคิตะหรืออาคิตะบิจิน ที่ในอดีตเคยมีไมโกะมากกว่า 200 คน แต่ปัจจุบันผู้สืบทอดไมโกะค่อยๆ ลดน้อยลงไป เมืองอาคิตะเองจึงได้ให้ไมโกะทำหน้าที่เป็นตัวแทน เพื่อประชาสัมพันธ์ทั้งวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวให้คนได้รับรู้นั่นเองค่ะ นอกจากจะเป็นทูตความงามของสาวอากิตะและส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ไมโกะยังได้ถ่ายทอดวัฒนธรรมอันงดงาม ทั้งการชงชา การร้องรำทำเพลง ให้ความบันเทิงแก่ลูกค้าผู้มาเยือน ได้ทราบเรื่องราวต่างๆ ของสาวงามแห่งอากิตะ หากมีเวลาอย่าลืมแวะมาจิบชาพบปะพูดคุยกับไมโกะ และชมการแสดงที่หาดูได้ยากกันที่นี่นะคะ
とか鳴り物もたくさんで映画が2本見れるという、今だと映画1本1600。
เรียวเทพอินาโฮร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ดั้งเดิมที่ตั้งอยู่ที่คาคุโนดาเตะเมืองเซมโบกุจังหวัดอาคิตะ เป็นร้านอาหารที่ตกแต่งแบบญี่ปุ่นในบรรยากาศสุดคลาสสิก ที่นำเสนอเมนูแบบไคเซกิ ซึ่งเป็นเมนูที่เลือกใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนำมาปรุงและเสิร์ฟ จุดเด่นของร้านนี้ก็คงจะเป็นอาหารท้องถิ่นที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ วาโนอิคาคุโนดาเตะโกดังเก่าของตระกูลนิชิมิยะ เป็นบ้านที่มีอายุร่วม100 ปี ได้ถูกเนรมิตให้เป็นเรียวกังที่พักสุดหรู จากโกดังทำชุดกิโมโนในสมัยไทโช ที่ภายในตกแต่งไว้อย่างสวยงาม มีความทันสมัยแต่ก็ยังคงความคลาสสิกแบบดั้งเดิม มีมุมโชว์เครื่องมือเครื่องใช้ในการทอผ้าในสมัยก่อน ได้มีการนำสินค้าท้องถิ่นต่างๆ มาตกแต่งและเป็นเครื่องใช้ภายในเรียวกังด้วยค่ะ สำหรับอาหารเช้าก็เสิร์ฟตรงถึงห้องพักเป็นเมนูท้องถิ่น ได้ฟินกับข้าวอาคิตะ ที่กินเปล่าๆก็ยังอร่อยอย่าบอกใคร ได้สัมผัสความเป็นญี่ปุ่นย้อนยุคแบบฟินๆกันเลยทีเดียว เยือนถิ่นซามูไรต้องไปที่คาคุโนดาเตะในจังหวัดอาคิตะ หรือบางคนก็เรียกที่นี่ว่าลิตเติ้ลเกียวโต ที่นอกจากจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการชมซากุระแล้ว ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยแซ่บไม่แพ้กัน และที่สำคัญถ้าได้ลองเช่าชุดกิโมโน นั่งรถลากเที่ยวชมหมู่บ้านซามูไรแบบพวกเราแล้วก็ รับรองเลยค่ะว่าฟินสุดๆไปเลย อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านซามูไร ดังนั้นเราก็สามารถเข้าไปชมบ้านเรือนของซามูไรในอดีตกันได้ ซึ่งภายในจะมีข้าวของเครื่องใช้อาวุธต่างๆที่ซามูไรเคยใช้จริง และตั้งโชว์เอาไว้ที่นี่ด้วยค่ะ นั่งรถไฟสายไนริคุรถไฟท้องถิ่นของจังหวัดอาคิตะ ที่มาในธีมน้องหมาอาคิตะ ภายในรถไฟมีมุมน่ารักน่ารักให้เราได้ไปถ่ายรูปมากมาย และระหว่างทางก็ได้ชมวิวธรรมชาติอันสวยงามด้วยค่ะ อีกหนึ่งสถานที่สุดว้าวของอาคิตะก็คือการได้นั่งกระเช้าขึ้นชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ลานสกีอานิสกีรีสอร์ทชื่อดัง ถ้ามาแล้วอย่าลืมแวะทักทายน้องหมาหน้ามึนน้องหมาอาคิตะกันด้วยนะคะ แวะพักผ่อนกันที่ทาสวะโกเลกรีสอร์ทแอนด์ออนเซ็นที่พักสุดหรูพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย และที่พลาดไม่ได้เลยก็คืออาหารบุฟเฟ่นานาชาติ ใครเป็นแฟนขาปูต้องห้ามพลาดค่ะ เที่ยวกันต่อที่จังหวัดอิวาเตะที่เอซาชิฟูจิวาระเฮอริเทจพาร์คสถานที่จำลองเมืองโบราณที่สวยอลังการและยังเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ซีรีส์ญี่ปุ่นชื่อดังด้วยค่ะ ความฟินของที่นี่ก็คือ พนักงานรักเมืองไทยและคนไทยมากๆ จนทำป้ายต้อนรับเป็นภาษาไทยกันเลยทีเดียว ภายในมีจุดถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ทั้งสวนญี่ปุ่นบ้านโบราณ และยังมีโซนเมืองร้านค้าจำลองในสมัยก่อนเหมือนได้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ให้เราได้อินและฟินกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการดื่มชาเขียวกับวิวสุดว้าว ได้ลองสวมชุดญี่ปุ่นแบบโบราณ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ ก่อนกลับแวะมาตบท้ายกันด้วยอาหารมื้อเที่ยงเมนูท้องถิ่นของชาวอิวาเตะที่อร่อยฟินกินกันจนแน่นพุงเลยค่ะ บุกชมโรงงานทำถ้วยชามและแก้วมารุซังชิกิแลกเกอร์แวร์ได้ทดลอง paint แก้วด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นไอเทมชิ้นเดียวในโลก ที่นี่ผลิตสินค้าขึ้นชื่อท้องถิ่นของจังหวัดอิวาเตะค่ะ
ทาดา ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ผลิตผลงานศิลปะนะคะหนึ่งเดียว Limited Edition in the world นะ
มาถึงเมืองอิชิโนเซกิของจังหวัดอิวาเตะต้องมาลองโมจิ อาหารพื้นเมืองของเขากันสักหน่อยค่ะ โมจิเนี่ยเป็นเมนูที่คนท้องถิ่นทำกินกันในงานสำคัญต่างๆ ซึ่งว่ากันว่ามีมากถึง 200-300 ชนิดเลยทีเดียวนะคะ โมจิถือเป็นสิ่งสำคัญของคนอิจิโนเซกิที่อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมกัน ซึ่งที่ร้านฟูจิเซก็ได้จัดโมจิ 9 ชนิด แบบเซตพิเศษเสิร์ฟแบบอาหารคาว ในหน้าต่างๆ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่สาวแซบกับอบลุงได้มาลองกันเลยค่ะ พักผ่อนกันที่โรงแรมเบลิโนโฮเทลอิชิโนเซกิกับบรรยากาศสุดคลาสสิก ห้องพักกว้างขวางเตียงนุ่มสบายและวิวระเบียงสุดธรรมชาติ ที่ได้เห็นดอกหญ้าและท้องฟ้าของเมืองอิชิโนเซกิค่ะ อนุสรณ์สถานทางธรรมชาติหุบเขาเกนบีเค เป็นจุดชมวิวระดับประเทศ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะเป็นเวลานานของแม่น้ำอิวาอิที่ไหลมาจากภูเขาคูริโคมะ สู่เมืองอิจิโนเซกิในจังหวัดอิวาเตะค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอิวาเตะมีชื่อคล้ายกัน 2 ที่ก็คือ KBK และเกนบีเคนะคะ ที่ที่เรามากันในวันนี้ก็คือเกนบีเคค่ะ อย่าจำผิดนะคะ ถ้ามาที่เกนบีเคแล้วต้องห้ามพลาดค่ะโกดังโงะร้านดังโงะลอยฟ้าในตำนานที่อยู่คู่เกนบีเคมากว่า 100 ปี เป็นร้านดังโงะผู้มาก่อนการในการนำ social distance มาใช้ เมื่อเราสั่งดังโงะก็จะเสิร์ฟแบบลอยฟ้ามาให้ ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ และยิ่งพอรู้ว่าเราเป็นคนไทย พนักงานก็รีบหาธงไทยมาโบกเอาใจกันเลยทีเดียว แบบนี้ไม่แวะไม่ได้แล้วค่ะ มาเยือนอิวาเตะทั้งทีต้องแวะวัดชูซนจิ ที่เป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกในปี 2011 ตั้งอยู่ที่เมืองฮิไรซุมิ เป็นวัดของพุทธนิกายเทนไดที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคโทโฮคุ ก่อตั้งขึ้นในปี 850 ค่ะ ในอดีตเคยมีวิหารต่างๆหลายสิบหลังแต่ถูกทำลายลงไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จนเหลือเพียงไม่กี่หลังซึ่งก็คือวิหารทองคำคนจิกิโด ซึ่งเป็นวิหารแห่งเดียวของวัดชูซนจิที่สร้างในศตวรรษที่ 12 และยังคงสภาพเดิมอยู่ ความพิเศษอยู่ที่ใต้ฐานพระพุทธรูปได้ฝังร่างคิโยฮาระผู้ก่อตั้งตระกูลฟูจิวาระ ซึ่งปกครองดินแดนในสมัยศตวรรษที่ 12 เอาไว้ อีกทั้งรอบวิหารยังปิดด้วยทองคำเปลวอย่างงดงามค่ะ ฮิไรซุมิคลับฟาร์มแอนด์รีสอร์ทที่พักแนวใหม่สไตล์คลาสสิก เปลี่ยนบ้านชาวนาอายุกว่า 150 ปี ให้เป็นที่พักสไตล์ญี่ปุ่นสุดคลาสสิก ที่แฝงไปด้วยความสะดวกสบาย ซึ่งบ้านได้ตกแต่งใหม่ ให้เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นญี่ปุ่นและความเป็นตะวันตกเข้าด้วยกัน พร้อมชิมอาหารกลางวันสไตล์ฝรั่งเศสแบบ chef's table ที่ทำสดๆ เสิร์ฟตรงหน้าด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นชั้นเลิศ ที่บอกเลยค่ะว่าอร่อยจนอยากขอเติมกันเลยทีเดียว ทริปนี้ก็จบกันแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ฟินและอินไปกับพวกเรา ต้องขอขอบคุณองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น JNTO ที่ให้ข้อมูลและอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ